ภูมิของพระโสดาบัน เห็นไหมล่ะ สว่างเฉยอยู่อย่างนี้ทำไมจึงไม่ทำเอาล่ะนี่ภูมิพระโสดาบันนี่ภูมิของพระสกิทาคานี่ภูมิของพระนาคานี่ภูมิของพระอรหันต์บัญญัติไปในตำรา ไหนจะเอาอะไรมาสอนกันล่ะ เป็นไปตามนั้นทีอันนี้มันยังถือโน่นถือนี่ ถือพญาครุฑพญานาค ถือเจ้าพ่อเจ้าแม่ ถือเลิกถือยามถือเครื่องรางของขลังอยู่ พระก็ยังทำลายหลักธรรมหลักวินัยยังยังทำเครื่องรางของขลังขายอยู่ ยังคิดว่าเครื่องรางของขลังเลิศประเสริฐนั่นแหละ ถือว่าไม่ได้เอาพระพุทธพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เอาเดรัจฉานวิชาเป็นที่พึ่ง ไก่อักโข กลุ่มนี้เวลาตายจึงไปจมในนรก จะสูงจะต่ำในนรกขุมไหนขึ้นอยู่ที่เจตนาลามกแค่ไหนนั่น นั่นเป็นอย่างนั้น หรือใครจะค้าน ค้านมาที่ค้านทำค้านวินัย ถ้าอยากจะค้านก็ศึกษาลาเพศไปค้านเองที่ ไปถือศาสนาอื่นโน่น ไม่ต้องมาถือพระพุทธศาสนาถ้าค้านหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือจะเอายังไง จะบอกว่าหลวงพ่อน้อยผิดอีกหลวงพ่อน้อยผิดอีก ด่าอย่างเดียวหาเรื่องอย่างเดียว ทั้งพระเถรเณรชีวสิกาก็หาเรื่อง หมู่คณะครูบาอาจารย์ พระผู้หลักผู้ใหญ่ก็หาเรื่องอีก ผมก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่จะให้ผมทำชั่วเหมือนหมู่เหมือนคณะเหมือนครูบาอาจารย์ผมขอตายซะ ผมเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม ผมไม่มีคำว่าสุขทาน เพราะผมต้องการเป็นพระอรหันต์ต้องการไปพระนิพพาน ผมไม่ต้องการเป็นเปรตเป็นผีเป็นหมูเป็นหมา ศาสดาผมก็คือสมณะโคดมพุทธเจ้า เป็นทั้งพ่อทั้งแม่เป็นบิดามารดาเป็นทั้งศาสดา ผมไม่ได้เอาพวกเปรตพวกผี ผมนรกมหาเวจีเป็นครูบาอาจารย์ผมนี่ ผมบวชด้วยความศรัทธา ในสมณะโคดมพุทธเจ้า ผมไม่บวชมาด้วยเจตนาลามกจกกระเปดเหมือนหมู่เหมือนคณะเหมือนครูบาอาจารย์ การนับถือพระพุทธศาสนาตั้งแต่เป็นฆราวาส ผมก็ไม่เคยที่จะบอกว่า ละเมิดหลักคำสอน ผมถือศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์ได้เป็นฆราวาสต่อมาก็ถือศีลแปดสมบูรณ์บริบูรณ์ เป็นอุโบสถศีลและนิตศีลผลสุดท้าย บั้นปลายสุดท้ายก่อนที่จะออกกันประชาผมถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อตามหลักคำสอนของหลวงปู่เทศเทศรังสี ว่าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อข้อก็คือคุณงามความดีสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อคือบุญสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ฆราวาสญาติโยมก็ทำได้แต่อย่าสมาทานก็แล้วกัน ผมยังถือศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อตั้งแต่เป็นฆราวาส พิจารณาดูที่ ผมเชื่อเลื่อมใสขนาดไหน เมื่อเทียบกับหมู่คณะครูบาอาจารย์และอุบาสกอุบาสิกา ในสมัยปัจจุบัน ยี่สิบกว่าปี ที่ผมบรรพชาอุปสมบทมา ผมไม่มีคำว่าด่างพร้อยด้วยธรรมด้วยวินัย ไม่มีเจตนาลามกจกกระเปด เจตนาคิดจะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายจนตาย ไม่คิดที่จะมาออกมายุ่งอย่างนี้ เพราะเห็นว่า ไม่ไหวแล้วศาสนาจะจมแล้ว ไม่เห็นว่ามีในหลักคำสอนเลยนี่ที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้นะ ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวก็พากันรวมตัวกัน ทำบุญบั้งไฟ พระก็เต็มอยู่เป็นคนอัดบั้งไฟเป็นคนทำบั้งไฟ เดี๋ยวก็ว่าแห่แหนยศถาบรรดาศักดิ์ จ้างหมอลำวงนั้นวงนี้มาเล่นในวัดวาอารามมายั่วยุกามารมณ์ ทั้งที่วัดนี้ น่าจะเป็นสถานที่ที่ เกิดบุญเกิดกุศลโดยถ่ายเดียวนะ ทำไมต้องมีการยั่วยุกามารมณ์ด้วย เอาพวกดนตรีมานุ่งสั้นห่มสั้นมายั่วยุในวัดวาอาราม มาพูดจาคำลามกจกกระปิดในวัดวาอาราม มันงามหรือมันชอบหรือ ไปมาก็ วัดวารามก็เป็นตลาดร้านค้าเป็นที่จัดงานไปเลย พอที่จะได้เงิน เก็บเงินจาก พวกมาขายของพวกตลาด เก็บเงินจากค่าจอดรถ มันก็มีแค่นั้น มาดูที่ เราไปไหนเราก็เห็นนี่พอไปจอดรถในวัดปั๊บก็ต้องมีค่าจอดรถ สิบบาทยี่สิบบาท สามสิบบาทห้าสิบบาทก็แล้วแต่ ต้องมีค่าจอดรถในวัดวาราม ก็เห็นกันอยู่นี่ ก็ลองเข้าไปดูที่เดี๋ยวจะบอกว่าหลวงปู่พูดผิดอีก เป็นวัดวาอารามที่ในเมืองนั่นน่ะ หรือวัดวาอารามที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ก็ไปนี่หลวงปู่ก็ให้ลูกศิษย์พาไปอยู่นี่พอไปจอดปั๊บก็มาเก็บเงินแล้ว ก็ให้ป้ายเลขที่ตอนนั้นตอนนี้ เราก็ไม่ได้ว่าแต่เราพูดให้ฟัง เห็นไหมล่ะเป็นพุทธพาณิชย์ไหมล่ะ ไหนล่ะเป็นสถานที่ที่เป็นบุญเป็นกุศล เพี้ยนไปไหมใครเพี้ยนกันแน่พิจารณาเอาที่ นี่จะบอกว่าเรานี่ประมาทจับเจ้าหมู่คณะครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์อีกนะ ผมพูดชอบด้วยเหตุด้วยผล ไม่พากันยอมรับที่ พอพระเล็กพระน้อยพูดขึ้นก็ผิดหมดเลย และพระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่ไหมล่ะที่ศึกขาลาเพศไปเสพกามกันนั่น เห็นไหมทิศแย้มอย่างนี้ ทิศอาจอย่างนี้ ทิศอลงกฎอย่างนี้ ผลสุดท้ายก็ทิศเมืองนี่ ทิศคมอย่างนั้น และต่อมีอะไรนี่ไม่ใช่น้อยๆก็มีแต่พระที่มียศถาบรรดาศักดิ์ มีพรรษามากมากที่เป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ แล้วมันก็จะถามหมู่คณะครูบาอาจารย์อุบาสกอุบาสิกาที่เป็นของแท้ ยอมเหรอ พอหลวงปู่พูดขึ้นด่าทั้งอย่างเดียว หรือเป็นพวกเดียวกันกับทิศแย้มงั้นเหรอ เป็นพวกเดียวกันกับทิศอลงกฎงั้นเหรอทิศอาจอย่างนั้นเหรอ หรือยังไง อย่างนี้หลวงปู่ถอยไม่มีทางอ่ะ พอหลวงปู่เชื่อ เลื่อมใสในบิดามารดาในศาสดาคือสมณะโคดมพุทธเจ้า หลวงปู่ไม่ได้เชื่อพระรูปไหนนี่ หลวงปู่ไม่ได้เชื่อหมู่คณะรูปใดนี่หลวงปู่ไม่ได้เชื่ออุบาสกอุบาสิกาคนไหนนี่ ถ้าคิดว่าหลวงปู่ผิด จะลงทันหลวงปู่ด้วยศาสตราวุธก็เชิญหลวงปู่ไม่ได้ส่งทาน จริงหลวงปู่ถอยไม่มีทางอ่ะ หลวงปู่ถือว่า บิดามารดาศาสดาหลวงปู่ยังไม่ตาย สมณโคดมพุทธเจ้า หรือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ยังไม่ได้ตายจากพวกเราไปไหน แตกสลายเฉพาะธาตุดินน้ำไฟลมเท่านั้นเอง อย่างนั้นพระเจ้าจะตรัสเลยว่าเมื่อเราตถาคตตายจากลูกจากหลาน เป็นในว่าธาตุขันธ์แตกสลายตายไป หลักธรรมหลักวินัยเป็นตัวแทนของเราตถาคตเห็นไหมล่ะ แล้วอีกนี่คำสอนนี่คำสอนหนึ่ง พวกเธออย่าคิดว่าเราตถาคตตายจากลูกจากหลาน เราตถาคตไม่ได้ตายจากพวกเธอไปไหน หลักธรรมหลักวินัยนั้นแหละเป็นตัวแทนของเราตถาคต แต่พูดถึงศึกษาที่พระสูตรนั้นบ้างพระสูตรนี้บ้าง และตำราที่เขียนมาทางนอกบ้าง ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิมันต้องเกิดขึ้นในใจ อย่างนั้น พระโมคคัลลีบุตรจะเขียนวิสุทธิมรรคเหรือ เขียนทำไม เขียนด้วยความเคารพนี่ศีลวิสุทธินี่สมาธิวิสุทธินี่ปัญญาวิสุทธิจึงเรียกว่าวิสุทธิมรรค ศึกษาที่ศึกษาทั้ง สามอย่างนี่โดยการเขียนของพระโมคคัลลีบุตร นี่ศีลวิสุทธิเป็นอย่างนี้ นี่สมาธิวิสุทธิเป็นอย่างนี้ นี่ปัญญาวิสุทธิเป็นอย่างนี้ นั่นวิสุทธิมรรค ทางเดินที่ถูกต้องดีงาม ตำราในพระพุทธศาสนามีให้เราศึกษาความรู้และปฏิบัติตาม ไม่ใช่ว่าศึกษาหาความรู้ดูเฉยๆแล้วก็อวดอ้างสรรพคุณว่าตัวเองเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้พิเศษ